สวัสดีครับอยู่กับผมตะกั่วป่า Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาทำผัดกะเพรานะครับ ในเครื่องเคียงเรา แล้วก็หมูของเรา นี่ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำใบกะเพรา มาดูว่าจะกินได้ไม่ได้ เริ่มแรกครับเราใส่พริกเข้าไปก่อน
เบาเบาไป
เบาไฟนิดนึงนะ มันจะฉุนไป
ระวังไม่คนคนคน
รอสักแป๊บนึง อันนี้ก็ใส่หมู แล้วก็ผัดจนให้หมูสุกนะครับ ผัดไปเรื่อยครับจนหมูมันคลุกเคล้าแล้วมันสุก แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง อ่า แล้วก็คนให้ทั่วเลยครับ
ผงนัว
ผงนัวหน่อยนึง แล้วก็ตามด้วยรสดีนะครับ ซอสหอยนางรมหน่อยหนึ่ง ฝาเขียว แล้วก็ใส่กะเพราลงไป
ชอบเยอะ
ถ้าชอบก็ใส่กะเพราเยอะนะครับ คนชอบกินกะเพรา ผมก็ชอบกินนะใบมัน แต่ผมชอบกินหมูมากกว่า โอเคครับ เดี๋ยวมาตักใส่จานกันอีกทีหนึ่ง อ่ะ เรามาชิมกันนะครับ คนทำไม่เป็นนะทำครั้งแรกนะ เดี๋ยวผมจะลองชิมนะ อือหือก็กินได้อยู่นะ ใช้ได้ครับ